ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
เจอกับเซลวีครับอีซูอ่า
สยามซิตี้สาขาบางใหญ่ใช่วันนี้เรามาอีกแล้ว
สยามซิตี้บางใหญ่ บางใหญ่ ใช่
มาเอาตัว Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant มาแต่ง
ปกติ V น่าจะเป็น Mu-X กับกระบะกระบะก็มีนะ
กระบะก็มีใช่
ตัวเตี้ยตัวสูงก็มีนะ
มาหมดเลย
ขายหมด
ขายหมด
อ่าครับผมก็นี่นะครับก็คือเป็นอ่าผู้จัด รองผู้จัดการ
อุ้ยอุ้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ขึ้นผู้จัดการเลยดีกว่าอ่าครับกับยอดขายปังๆแบบนี้นะครับเซวีก็จะมาแต่งที่ร้านน้าประจำนะครับ
ใช่
สำหรับคันนี้ก็ใช่ครับอ่า
ใช่แล้วคันนี้
อันนี้ลูกค้าที่ไหน
ลูกค้าจากเพจนะแต่ว่าลูกค้าเรารถตารุ่นเนี้ยรอนานไหมไม่นานนะครับนะใช่ประมาณหนึ่งเดือน
ไม่นานนะ อ่า
Elegant หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุกไม่นาน
อ่าสีขาวมุกตัวท็อปเลยตัวแบบโอ้โหมีแต่คนหา
ใช่ ตัวฮิตมากตัวกำลังคนกำลังหากันเยอะมาก
อ่าครับผมเพราะออปชั่นให้ค่อนข้างที่จะมาดีกับตัวท็อปเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าถ้าว่าใครอยากได้ตัวตัวเริ่มต้นมีของมีรถเลยไหม
ตัวเริ่มต้นสต็อกแน่นมากทั้งสองสี
ลา
ทักมาได้เลยรถพร้อมส่งมอบ
สีขาวกับสีบอล
ใช่แน่นมากสต็อก
โอ้โหใครที่อยากได้นะครับ ตัวเริ่มต้นนี่ครับไปเซวีเลยครับเดี๋ยวเซวีก็จะบอกอ่าเบอร์โทรติดต่อตามตามหน้าเพจนะอ่าครับผม
ใช่ อยากแต่งแบบไหนอยากแต่งหน้าแบบไหนทักมาเราจัดให้เหมือนกันนะครับ
อ่าครับผม อ่าครับผมสำหรับคันนี้ทำอะไรไปลำนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวล้อเลนโซ่
ใช่ครับ ใช่เลนโซ่
อ่ะ Venom ห้านะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะสีดำด้าน
อันเนี้ย ลูกค้าบอกนิดนึงลูกค้าเอาดูจากเพจน้ำมาเขาแต่งแบบนี้นะ
เอาเหรอ
ใช่แบบอยากได้แบบนี้เลย
อ่าตัวนี้เขาขายดีครับเพราะเป็นล้อน้ำหนักเบาครับล้อ flow forming นะครับตัวนี้อ่าทำไมล้อเบาทำไมถึงขับดีครับคือล้อมันเบาประหยัดน้ำมันทุกอย่างพวงมาลัยบังคับเลี้ยวบังคับเบรกคือทุกอย่างจะดีหมดครับตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์กับอ่ารถ
อ๋อ
เอส ยู วี นะครับตัวนี้ก็เป็นสเปคล้อเก้านิ้วครับ อี ที ศูนย์นะครับของยางนี่ครับบอกได้เลยว่ายางพรีเมียมนะครับตัวนี้น่าจะเป็นอ้าวใช่ดีสุดเลยตัวนี้จะ
พรีเมียม
Toyo อาร์ ที นะฮะ Open Country อ่าวีคุณวีสังเกตดูว่าคือขอบยางแก้มยางจะสวยมาก
ใช่ครับ
อ่าจะเป็นขอบขาว
ใช่
อ่าตัวนี้เป็นยาง Made in Japan นะ
อ๋อไม่ in Japan เลย
อ่ายางญี่ปุ่นเลยครับตัวนี้
ที่คิดกันนะวีว่าคิดว่าน่าจะเป็นตัวอักษรสีขาวด้วยไหมนะที่มันตัดจากกระล้อกระล้อดำ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับแล้วเป็นล้อดำด้วยแล้วเป็นยางตัวนี้ด้วยรับรองได้ว่า
ใช่ไหม
match ดีเข้ากันดีจริงๆเลยส่วนลำนี้ก็เป็นช่วงล่างครับนี่เลยก็เป็นเลือกที่จะโหลดนะครับเป็นตัวช่วงล่าง
ช่วงล่าง
Profender ปรับ หนึ่งจุดห้า ครับโหลดลงมาหน้า หนึ่งจุดห้า นะครับเยอะครับ หนึ่งจุดห้า ส่วนในด้านหลังครับก็เหมือนเดิมครับก็เป็นตัว Mickey Black sub tank นะฮะเป็น Mickey Black sub tank ตัวนี้ก็จะโหลดพร้อมด้วยสปริง
ใช่ครับ
สองนิ้ว
สองนิ้ว
ทั้งหลังตัวทั้งหลังนี่จะปรับแปดระดับนะค่ะจริงๆแล้วผมจะปรับให้ลูกค้าเบอร์สี่แต่ส่วนข้างหน้าปรับปรับได้สิบหกแต่เราเราจะปรับให้เบอร์แปด
เบอร์แปด
อันนี้หนักเบาลูกค้าก็ไปเล่นเอาเองถ้าคิดว่าทั้งหน้ามันหนักไปก็ปรับลดหรือเบอร์หกนะอันนี้คือวิธีการปรับที่ง่ายๆสวยอยู่แล้วครับตัวนี้เลยก็ปีที่แล้วก็ขายดีมากครับสำหรับโช้คตัวนี้นะครับนี่เลยคิ้วดำด้าน
ใช่ แต่วีว่าทรงเนี้ยน้าจัดมามันสวยอยู่แล้วนะ ใช่ครับ
อ่ คิ้วดำด้านคือจริงๆแล้วสำหรับ เอฟ ซี ที่จะออกรถนี่คือรุ่นแบบนี้คุณวีพอที่จะจัดโปรได้ไหมครับ
จัดโปรให้ได้เอาตรงๆนะถ้าเกิดรุ่นนี้นะถ้าเกิดเราจัดโปรจริงๆอ่ะออกรถไม่ถึงแสน
ครับ ฮะ
ไม่ถึงแสนก็มี
แบบนี้ก็ทำได้นะ
ใช่ครับ
โอ้
อยากได้แบบไหนเราจัดให้นะคือเราทัก
โอ้โห
inbox มาเราจะมีคนวีเป็นคนตอบเพจเองนะแล้วก็
อ่ะครับผม
จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้จะดาวเยอะดาวน้อยเราจัดโปรโมชั่นให้หมดเลย
อ่ะครับผม อ่ะมีอะไรคุยกันได้อยากได้ตรงไหนครับเราก็เปิดใจให้กันไป
ใช่ครับ ใช่